เล่าหุ้นนอก AMD บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่พัฒนาและผลิตชิปประมวลผลชั้นนำระดับโลก สวัสดีครับ พบกับ สองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า AMD บริษัท Advanced Micro Devices AMD เนี่ยเป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่พัฒนาและผลิตชิปประมวลผลโปรเซสเซอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เซิร์ฟเวอร์ และการ์ดกราฟิก บริษัทเนี่ยมีคู่แข่งสำคัญอย่าง Intel และ Nvidia โดย AMD เนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เน้นความสามารถสูง และประสิทธิภาพในราคาที่สามารถแข่งขันได้ เดี๋ยวเรามาดูงบการเงินเบื้องต้นของเขากันดีกว่านะครับ PE ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35 เท่า Price to Sales Ratio เนี่ยจะอยู่ที่ 6.4 เท่า Price per Book Value จะอยู่ที่ 5.7 เท่า ROE จะอยู่ที่ 12% ROA จะอยู่ที่ 6% Dividend Yield เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีการจ่ายปันผล DE ratio จะอยู่ที่ประมาณ 0.05 เท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตารางแสดงรายได้สุทธิและกำไรย้อนหลังไป 5 ปีนะครับ และจากกราฟเนี่ยจะพบว่ารายได้ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ AMD เนี่ยมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โดยเพิ่มขึ้นจาก 6.7 พันล้านดอลลาร์ในปี 2019 เป็น 23.6 พันล้านดอลลาร์ในปี 2023 ในส่วนของกำไรสุทธิที่เป็นเส้นสีเขียวเนี่ยกำไรสุทธิมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจนถึงปี 2022 แต่ลดลงในปี 2023 สะท้อนถึงความท้าทายในด้านต้นทุนหรือการแข่งขันทางตลาด ก็จะเห็นได้ว่า NVIDIA เนี่ยผลงานเขาค่อนข้างดีกว่านะครับ รายได้กำไรเขาก็เติบโตค่อนข้างดีกว่า ข้อมูลนี้ก็จะสะท้อนถึงศักยภาพการเติบโตของ AMD แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่อาจขึ้นจากปัจจัยภายนอกเช่น การแข่งขันในตลาดชิป และสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ เอาละครับ เรามาดูถึงผลิตภัณฑ์และบริการของเขากันดีกว่า ผลิตภัณฑ์หลักของเขาคือชิปประมวลผล หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า CPU AMD Ryzen สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและคอมพิวเตอร์พกพา AMD EPYC สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ผลิตภัณฑ์ต่อมาก็จะเป็นกราฟิกการ์ดหรือว่า GPU นะครับ AMD Radeon สำหรับเกมมิ่งและการประมวลผลกราฟิก ผลิตภัณฑ์ต่อมาก็คือเซมิคอนดักเตอร์แบบฝังตัวนะครับสำหรับตลาด IoT และก็อุปกรณ์เชื่อมต่อ ในส่วนผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะมี AMD Ryzen 700 Series ซึ่งเป็นชิปประมวลผลสำหรับเดสก์ท็อปที่ใช้สถาปัตยกรรม Zen 4 AMD Instinct MI 3000 ชิปสำหรับการประมวลผล AI และงานประมวลผลประสิทธิภาพสูง Radeon RX 7000 Series การ์ดจอรุ่นใหม่สำหรับเกมมิ่งที่ใช้สถาปัตยกรรม RDNA 3 นะครับ โดยการลงทุนในโปรเจกต์ล่าสุดของเขาเนี่ย AMD ได้ลงทุนโครงการพัฒนา AI และชิปสำหรับ Data Center โดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นของ AI และ Machine Learning ในส่วนแนวโน้มของธุรกิจของเขานะครับ ตลาดเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มชิปประมวลผลสำหรับเซิร์ฟเวอร์และ AI ซึ่ง AMD ก็มีโอกาสเติบโตจากความต้องการของ Data Center และก็ระบบคลาวด์ครับ ในส่วนกลยุทธ์ของ AMD เนี่ยเขาจะเน้นกลยุทธ์การพัฒนาชิปที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เน้นการประหยัดพลังงาน พร้อมกับมีการขยายฐานลูกค้าในตลาดเซิร์ฟเวอร์และ AI นอกจากนี้นะครับเขายังเน้นการสร้างสัมพันธ์กับพันธมิตร และลูกค้ารายใหญ่อีกด้วย หากมองถึงการเติบโตของ AMD เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสเติบโตอย่างแข็งแกร่งในตลาด Data Center และก็ AI ด้วยการพัฒนาชิปที่ล้ำสมัยและมีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการขยายตลาดในกลุ่ม gaming และก็ IoT นะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงความเสี่ยง ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาฟังความเสี่ยงของบริษัทที่อาจจะเกิดขึ้นกันดีกว่า ความเสี่ยงแรกก็คือการแข่งขันที่รุนแรง แน่นอนครับ เป็นความเสี่ยงสำคัญจากคู่แข่งสำคัญที่เพื่อนๆก็รู้จักกันนี้ ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA เจ้าตลาดอันดับหนึ่ง และก็รองลงมาคือ Intel นะครับ ความเสี่ยงต่อมาคือความเสี่ยงด้าน Supply Chain การพึ่งพาโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์จากภายนอกเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งของ AMD นะครับ ความเสี่ยงที่ 3 คือความผันผวนของตลาด การเปลี่ยนแปลงในความต้องการของตลาดเซมิคอนดักเตอร์และการ์ดจอเนี่ยมีขึ้นมาอย่างเรื่อยๆ ผันผวนมาก ผันผวนน้อย อันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ช่วงต่อความต้องการนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ